สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ NaguNo นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเจ้าโซโลเดสโรซ่ากันนะครับผมเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะระยะมันระยะตีมันค่อนข้างไกลนะ เห็นว่าเขาปรับอะไรไปสักอย่างนะอันนี้ผมตามข่าวไม่ทันนะครับ ก็น่าจะปรับแบบ nerf ลงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ได้ยุ่งกับเกมนี้มานานมากแล้ว ก็จะเล่นขำๆบ้างนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมอยู่ rank A บวกนะครับ คือไม่เล่น คือไม่ได้ไต่ rank หลาย season มาก จนร่วงมานะครับ ตอนนี้ก็ไต่แล้วครับผม ไต่ขึ้นมาแค่ S ลบนะ คือมันมันมันในนี่จริงๆอ่ะ ผมแบบ ยังไงอ่ะ คือก็อยากไต่ให้มันไปถึง เอส เอส อะครับ แต่พอมันเล่นไปสักพักหนึ่งอะผมมีอาการแบบเบื่อมากเลยอะ แต่ว่าเกมมันสนุกนะเว้ย เออแบบดึงธงแบบลุ้นเอาว่าจะชนะไหม กันธงได้ไหมนะครับ เกมเนี้ยเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการไล่ฆ่านะครับผม มันขึ้นอยู่กับการเอ่อดึงธงและกันธงนะครับ นี่คือเป็น basic ของเกมนี้อยู่แล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวนี้เราไปเล่นโซโลตัวนี้กันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีแล้วครับเวลแปดสิบเนาะ ก็ได้มาจากตู้ step ไหนก็ไม่รู้นะครับ ได้มาสองตัวติดนะ เป็นเวลเจ็ดสิบก็ปั้นมา เพิ่มอีกเวลหนึ่งนะครับ หรือแปดสิบนั่นเองครับ เวลหนึ่งบ้าอีกสิบเวลดิ ก็เป็นห้าดาวพอดีนะครับ ปลดล็อก skill นะครับ คุณสมบัติ trait สองนั่นเองนะ ผมอาจจะ อ่ะ อ่านให้หน่อยละกันนะ เพราะว่าปกติแล้วผมแบบตัวที่เคยรีวิวไปแล้วอาจจะไม่อ่านให้ฟังนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่อ่านแบบไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ skill หนึ่งนะครับผม ไตรสหโลกธาตุนะครับ โอเคนะครับ มันจะโจมตีออกไปสองครั้งครับท่านี้นะ ครั้งที่หนึ่งนะครับผมจะทำให้เอ่อเกิดฮาคิก่อนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ระยะเวลาของฮาคิก่อนเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด วินาทีนะครับผม ก็เหมือนกับตอนที่ซาโบเปิดแมตช์ไฟนั่นเองนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีนะ การโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผม ขำกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พลังป้องกันจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเมื่อศัตรูโดนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาของ เอฟเฟกต์ skill เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะครับผม cooldown skill เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับผม ค่อนข้างเร็วนะ โอเค ต่อไปมาดูพร แปดสิบ ประการครับนะผม อันนี้คือท่าเนี่ยตีไกลมากนะครับ แล้วก็คือแบบโจมตีออกไปแค่ครั้งเดียวนะครับผม พลังโจมตีอยู่ skill พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ cooldown skill เนี่ยเพิ่มมา สิบ วินะครับ จาก skill skill นี้นะ ก็เป็น สามสิบเก้า วินาทีนะครับผม เมื่อเลเวลห้านะครับ เอ้ย ต่อมานะครับ มาดูคุณสมบัติของตัวมันเองนะครับผม เมื่อเราเนี่ยอยู่ในสภาพฮาคิเกาะเนี่ย จะทำให้สถานะหมดสติเนี่ยไร้ผลไปเลยนะครับและเออหมดสติเนี่ยหมายถึงการมึนหรือเปล่า อันนี้ก็ น่าจะแบบการ stun อะไรพวกนี้ป่ะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ต่อมา มันจะสร้างความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายจะได้รับน้อยลงครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเนี่ยอยู่ในสถานะ ฮาคิเกาะนั่นเองนะครับ คือเราเปิดโหมดฮาคิเกาะใช้ skill หนึ่งนั่นเองนะ แล้วก็ หลังจากใช้ skill หนึ่งเนี่ยเราจะไม่ล้มนะครับ ในระยะเวลาที่กำหนดนะ ต่อมาไปก็เลยนะครับ trait ที่หนึ่งนะ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี เอ่อในเขตสมบัติของฝั่งตรงข้ามนะครับผม หรือธงฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ ก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อันต่อมาจะหายมึนงงเมื่อพลังชีวิตเราเนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไปอย่างรวดเร็วนะครับ trait ที่สองนะครับ ความเสียหายจะได้รับลดลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ พลังชีวิตเรามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้โหแบบ คือไอ trait ข้างบนเนี่ยไอ trait หนึ่งเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ trait หนึ่งดิ ไอคุณสมบัติของตัวละครมันเนี่ย มันจะ ลดความเสียหายได้ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมไอ trait ที่สองเนี่ยก็จะรับ น้อยลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราเรา เมื่อเราพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าโหแบบถึกแบบถึกอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอันที่สอง trait ที่สองกันนะครับ เราจะเกิด critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม เพิ่มสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จะ reset เมื่อเราตายนะครับผม แล้วก็จะฟื้นฟู พลังชีวิตด้วยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าเกิดเกิด critical เนาะ คือตัวเนี้ยเล่นเล่นคีดีไหม ก็น่าจะดีแหละ แต่ว่าผมใช้เหรียญเป็นแบบ ลูฟี่ทาโร่กับบุ๊ก วาโน่นะ คือก็อยากจะใช้ ซี พี ไนน์ นะครับ ซี พี ไนน์ เนี่ยอาจจะตอบโจทย์นะ เพราะว่าติดคีแล้วเนี่ยจะเด้ง เลือดแล้วลด cooldown skill ด้วยป่ะ อันนี้ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือเซตเนี้ยผมเล่นอยู่บ่อยๆนะครับผม แต่ผมใส่ไว้ให้กับซาโบนะครับ โอเคครับ แนะนำก็เป็นแบบ ซี พี ไนน์ แล้วกันเนาะ เซตเหรียญ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน rank กันเลยนะครับว่าโซโลเวลแปดสิบใน rank S ลบเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ จับคู่ติดนะครับผม เป็นด่าน วอเตอร์เซเว่น นะครับ ด่านนี้พูดตรงๆว่าผมยังไม่ค่อยได้เจอมันเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่อัปเดตมาผมไม่ได้เล่นด่านนี้สักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะหยิบโซโลไปนะครับ ทีมเราขาดสายโล่นะครับ คือไม่มีใครหยิบสายโล่มาเลยครับ มีแต่สายมากับสายวิ่งนะครับ โอเคนะครับด่านนี้จะเหมาะกับโซโลไหมเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าด่านนี้ผมก็นั่นแหละคือไม่เคยเล่นเลย ก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ โอเค โอเคครับหนุ่มบุรุษไปรษณีย์คนนี้จะส่งคลื่นดาบไปรษณีย์ไปถึงฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ เฮ้ยเรายังเจอโรเจอร์อยู่นะครับเนี่ยสิ่งที่ควรกลัวคือโรเจอร์นั่นแหละ สายโล่ไม่มีเหรองั้นเราก็ดึงธงแรกได้นะครับ จริงๆแล้วสายวิ่งอ่ะไม่ต้องดึงนะครับสายวิ่งอ่ะไปดึงธงอื่นเลย เฮ้ยมีการชาร์จเกียร์ธงให้ด้วยอ่ะ กวนตีนนะเนี่ยผมว่ากวนตีนแล้ว โรเจอร์กดโกรธทำไมอ่ะเราอ่ะอยากกดโกรธทีมเรามากเลย อ่ามี มีทางเชื่อมครับ ผมเออเดี๋ยวผมให้เขาดึงก่อนนะครับแล้วผมก็ โอ้โหแต่ว่ามันไม่โดนไงอือตายไป อือหือนี่ขาดเวลแปดสิบแล้วเนี่ย เมื่อกี้เกาะมันแบบ เกาะแบบ เกาะมันอยู่นานไป นี่นะ อุ้ย โอคุโรกันว่ะหน่อยได้ อุ้ย นี่ครับตีหนึ่งนี่ตีแบบธรรมดาหนึ่งหนึ่งไปนะครับ ไปไหนอ่ะนี่ไงโอ้โหตีทีเดียวเนี่ยแตกเลย อ่าตอนนี้ทีมเรานำนะครับธงนะ ในโกะเขาก็ดึงนะครับอยู่ตรงนั้นนะเลือดเราเออยังค่อนข้างเยอะอยู่นะมากกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนอะ เมื่อกี้เราเล่นในธงศัตรูด้วยมั้งก็เลยแบบ อ่ะไม่ดอใช่ไหม อุ้ยช็อตเอ้ยหน่วยขาวเรามามา เพื่อมาเติมไฟให้นะครับเรียบร้อยครับหมัดตรง เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้ตรงเหลืองๆเนี่ย เฮ้ยบูทมาครับจังหวะนี้ผ่าไปเรียบร้อยโอ้โหโดนอยู่ครับสเน็กแมนเลือดเหลือหนึ่งครับผมเพราะว่า passive เขาเนาะ ตายซะ เรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งตัวสเน็กเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย นั่งเรือ แล้วไปไหนอ่ะเอากลับมาฐานเฉยเลย เฮ้ยดีแล้วแหละคือไอโอเด้งมันอยู่นี่นี่เราตีหนึ่งหนึ่งครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งทำให้ศัตรูชะงักนะครับ โอเคเขาวืดนะครับ เราไม่มีสายโล่ใช่ไหมเราก็มากันธงนะครับอ่าเราสามารถเล่นตำแหน่งแทนสายโล่ได้นะครับเฮ้ยมันมีแบบบอกกันว่าไปธงไหนนะธงดีธงซีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปธงดีนะครับ เฮ้ยเฟี้ยวจัดเลยอ่ะนั่งเรือได้เลยอ่ะ คาโมล่าป่ะ ใช่ป่าวะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ โอ้ยแย่ละแย่ละแย่ละ
Hey, hey!
โอ้ยโหระยะนี้ยังโดนอีกอ่ะทุกคน โอเคเลือดเราต่ำแล้วเนี่ย แล้วเล่นธงจะไหวไหมเนี่ย ตายแน่เลย โอ้โหแข็งจัดเลย อ้าวทีมเรากำลังโดนแย่งธงหมดเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ แพ้นะครับผม ถ้าสายวิ่งถึงธงธงแรกเนี่ยก็ แบบ โอ้ย มันมันไม่เล็งไปหาลูฟี่วะโอเคโอเค โอเคเข้าใจแล้วเกมอืม โดนขึ้นดาบเฉยเลย ทีมเรามีแต่ลูฟี่น้อยนะครับ จะบ้าตายกับเองเนี่ยแหละ โอเคครับ เกมแรกก็แพ้ไปนะครับ คืออย่างนี้ผมยังงงๆอยู่นะ แบบไปนู่นไปนี่นะครับ แล้วแต่แบบเจอคุซันแช่แข็งอีกจบเลย เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันเลยดีกว่านะ เฮ้ยเออ ด่านนี้ค่อนข้างดีหน่อย คือด่านเก่าเลยอะอลองปาร์กอะมันเป็นด่านที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามจะมี แชงค์แล้วก็บิ๊กมัมแล้วก็ หนวดขาวใหม่นะครับ เฮ้ยทีมเรามีทั้งโรเจอร์ทั้งโอเด้งเลย โอ้ เฮ้ยพูดแล้วมันแบบ โอเค นั่นแหละนะ ทีมเราครับตีหมื่นสี่นะที่แสนสี่หมื่นสี่ปะ โอ้ยโซโลอีกตัวหนึ่งเนี่ยเวลร้อยเลยนะเนี่ยทีมเรา ตัวนี้ว่าเล่นดีไหมเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าผมว่าตัวนี้มันเล่นได้นะเว้ย คือระยะแบบตีออกมาห่างๆเนี่ย skill มันก็ได้อยู่นะ ตีปกติผมก็ชอบนะเว้ย ตีมันค่อนข้างเร็วเลยอ่ะ ไอ ตีปกติมันตีทีละหนึ่งอ่ะ เออ เห็นไหมมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักนะครับ โอ้ไม่ได้ทำคลิปนานก็อาจจะพูดแบบติดๆขัดๆหน่อยนะ โอเค แล้วก็หัวใจไปแล้วกัน ค่อนข้างที่จะแบบจับคู่ห้องนานแล้วเนี่ย โอเคครับ ไม่มีสายโล่นะครับ แต่โอเด้งในดึงนี่แปลกนะ เออ โอเด้งตัวนี้เขาค่อนข้างเล่นเป็นนะ โอเค เราเหยียบ buff ของโอเด้งนะครับ ก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ คือผม เฮ้ย <laughs> ไอ้คลิปนี้ผมจะพูดอยู่ว่า อยากให้โรเจอร์เนี่ยไปเติมไฟให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่า เอ้า ตายเลย อ่ะ ตรงนี้จะโดนไหม น่าจะ perfect dodge ได้ แต่ว่าเขาเสียอันนี้ไปนะ เขาเติมสองตัวนะ ทั้งแชงทั้งรอเลย เพราะว่า เอ้า เล็งแชงทำไมอะ รอก็อยู่ตรงนั้น อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ อย่างน้อยก็ตายนะ โอเค คือฮาคิเกาะอันนี้ดีกว่าหมัดไฟซาโบนิดนึง คือตอนดึงธงเนี่ยมันจะไม่หายไปเลยนะครับ คือซาโบเนี่ยหมัดไฟมันจะหายไปนะ เฮ้ย เราจะมาช่วยเพื่อนเติมไฟตรงนี้นะครับ เอ้ย มันไม่ถึงอะแต่ว่าระยะตีมันค่อนข้างสั้นนะ เฮ้ย ห้าศูนย์เลยเหรอเพื่อน ใจเย็นดิ ฆ่าเพื่อนเราเหรอ ฆ่าเพื่อนเราเหรอ ฮึบ จังหวะนี้แหละ ลุกมา เกาะน่าจะหายพอดี เรียบร้อยฮะ หมื่นหนึ่ง เอ้ย เขาหลบได้วะ แต่ว่าเขาก็ <laughs> แพ้ไปแล้วอะ คือแบบทีมเราเนี่ยดี ครั้งนี้ดีมากครับ คือวิ่งไปดึงธงแบบ เออเนี่ยมันดีกว่าทีมตะกี้ที่เยอะเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไลฟ์ให้โอเด้งแล้วกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เกมนี้นะ คือแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแป๊บเดียวก็จบแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลย โอ้โห ด่านนี้อีกแล้ว เฮ้ยหลงมาด่านนี้จนได้โอ้โหฝั่งนู้นจัดหนักจัดเต็มนะทั้งกราฟโรเจอร์หนวดดำนะครับผม โอเค นี่ทีมเรามีลูฟี่ใหม่ด้วยอ่ะผมแบบสุ่มไปสี่ร้อยห้าสิบเพชรปะ เออนั่นแหละมันไม่ได้อ่ะ โอ้โหแบบเกลือจะจัดนะกับเกมนี้ ทีนี้ผมมีอยู่ร้อยร้อยห้าสิบกว่าเพชรแล้ว รอตัวใหม่ดีกว่าเฮ้ยแต่เดี๋ยววันนี้ช่วงสิบโมงเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่สิผมลงไปก็คงมีให้เดาแล้วแหละว่าตัวอะไรจะมานะครับแล้วก็สองทุ่มวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปวันนี้เลยนะสองทุ่มวันนี้เนี่ยเขาก็จะปล่อยคลิป เออ skill ตัวละครใหม่สองตัวนะครับเป็น legend นะถ้าเป็นตัวละคร legend เนี่ยเขาจะมา spoil วันพุธนะครับ แต่ว่าตอนแฟรงกี้กับอูซบเนี่ยไม่มาทำไมก็ไม่รู้เนาะอันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ โอเค อะไรกดกดอะไรอ่ะก็ดึงธงไปดิเอ้ยทีมเราก็มีสายวิ่งนี่นะ อ่าอันนี้สายหมัดแย่งใส่โลดึงธงครับ เฮ้ยเราไปธงบ้านเขาเลย เอาว่าแบบแบบทางลัดแบบ รัดจัดๆเลยอ่ะเราไปบุกถึงบ้านเขาเลยอ่ะหลงแบบหลงไม่หลงไม่รู้ว่าเจนหนวดดำแล้วอ่ะ ตัวนี้สู้ยากอยู่นะไม่ได้ว่ามันจะสู้ง่ายอะไรขนาดนั้นโอเคแต่ลองสู้ดิ เฮ้ยโดนอยู่นะโอ้โห เอา เฮ้ยเขาล้มอยู่เขาล้มอยู่โอ้ยอุ้ยขอบคุณคาตาคุริ <laughs> อ่าเรียบร้อยดอปแล้วนะหนวดดำผมเห็นอยู่โดนสองตัวเลย เฮ้ยเรียบร้อยฮะเรียบร้อยเขาเลยครับแล้วเราจะเข้าไปหาเขาทำไมเราจะตีเข้าไปหาเขาทำไม เฮ้ยต้องเก็บเลือดอ่ะงั้นเราดึงธงหน่อยแล้วกัน อะไรครับคาตาคุริ อะไรครับคาตาคุริ ฮาคิพี่อ่ะมันเก่งขนาดไหนหรือเปล่าหนึ่ง โอ้โหแต่ว่าไม่หนึ่ง หนึ่งนี่ไงนี่คือแบบผมชอบมากเลยเว้ยมันตีเร็วอ่ะไอ้ท่าเนี่ย อ่ะเรียบร้อยตายฮะเอ้ยไม่เด้งเลือดหรอ อะไรครับลูฟี่โหในขนาดไปเล่นนานเนี่ย perfect dodge พี่ยังโหหมื่นสี่ แกทำเป็นดึงครับเขาจะมาตีเรานะเอา นี่ไงตายซะเอ้ยนั่นคุซันมาโอ้โหขนาดในคอมยังแหลกเลยเนี่ยเดี๋ยวกันนะ อ่าฮะเรียบร้อยหลบคุซันได้แล้วก็หลบได้หมัดของลูฟี่ได้ด้วยนะครับโอเค นี่ครับเรามาอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยเขาก็จะเล่นอยู่กับเรานะคือทีมเราก็จะสามารถดึงธงได้นะครับ โอ้ยเฮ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 ้ย เอาคุซันก่อนนะนี่ไงคุซันก่อนเลยเฮ้ย perfect dodge ได้อะไรกันแล้วมันเมื่อกี้โดนโจมตีทั้งที่ perfect dodge ได้ ไปไอไม่ไอลูฟี่ตัวนี้มันมัน warp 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 วะ ตั้งแต่หนวดดำนะนี่ อุ้ยหมัดตรง เฮ้ยเอ็กเด็กมา อะไรกันเนี่ย เอ้ยไม่โดนไงวะ เฮ้ยโดนอยู่นี่หว่า damage เนี่ยเฮ้ยเอาคาตาคุริต่อยเรียบร้อยฮะ บูทมาอย่างนี้อย่างนี้ต้อง ใช้ skill เลยตายเฮ้ยช็อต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  เราต้องรีบหาช็อตนะ ฮึบอาหารจานเด็ดเรียบร้อยฮะ อะไรอะไรเนโกะเนโกะเสืออ้วนเฮ้ยเนโกะนี่เป็นสายวิ่งนี่นะ เดี๋ยวเราจะ ฮึบสายตาก็ฆ่าเออ โดนดูดก่อนนะโอ้โห กระเด็นมาถึงนี่เลยเดี๋ยวเราช่วยเอ็กเด็กชาร์จเจ็ดธงดีกว่า เขาจะได้ดึงธงเร็วขึ้นเนาะเพราะว่าเขาไม่ใช่สายวิ่งครับอุ้ยมันมันตีไม่โดนวะ เฮ้ยเอ้ยไอ้นี่มันจะไปดึงธงแล้วเฮ้ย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  อย่ามาขวางสิโอ้โหเอ้ยไอ้นั่นมันจะไปดึงธง อย่าให้เขาดึงธงเนาะงั้นเราต้องการธงทีละ โอ้โห นี่ไงไม่ให้ดึงกันสุดชีวิตเว้ย กันได้แค่นี้เหรอเพื่อน ฝากด้วยนะเพื่อน ตรงกลางอะเราฝากด้วยเราตายแล้ว อุ้ยชนะอยู่ครับทีมค่อนข้างดีนะตานี้ ถึงแม้สายมาจะแย่งสายโลดึงธงก็เถอะนะเดี๋ยวเราไล่ให้ลูฟี่หน่อยละกันนะเพราะว่าเนื่องจากเราเป็นกลุ่มเดียวกันด้านลูฟี่โอ้โอเคที่ผมไม่ได้เก็บธงไอ้ผมก็พยายามจะเก็บอยู่นะแต่ว่าเก็บธงไอ้ตรงนั้นมันเต็มนะคือผมพยายามมาป่วนถึงหน้าบ้านเขาให้เขาอยู่ได้กับผมหลายๆตัวเนาะเพื่อที่จะทำให้ทีมเนี่ย ไปดึงธงได้ง่ายขึ้นนะครับอ่า แล้วก็ได้คิวมาเก้าตัวเลยนะหมดตานี้นะทั้งที่เขาแบบมีโรเจอร์มีกราฟมีหนวดดำมีแบบ ไอ้คุซันที่ผมว่าไม่ค่อยชอบเลยมันทำให้มันแหลกอ่ะและคือแบบแข็งทีแบบ ชิบหายเลยนะคือมันเป็นตัวที่ป่วนมากๆเลยนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันเลยดีกว่าโอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะคือผมอะช่วงเช้านะครับแบบอากาศมันค่อนข้างดีเลยนะ และเพิ่งตื่นด้วยนะคือผมแบบนอนแป๊บเดียวก็ตื่นแล้วอะตอนตีสองตอนนี้ตื่นมาหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยอ่ะเวลาตามนี้แหละเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้เร็วที่สุดนะเร็วที่สุดเนี่ยก็คือเที่ยงนะครับช้าสุดก็น่าจะหกโมงครับก่อนสองทุ่มแน่นอนครับเพราะว่า ตัวหลุด spoil เนี่ยมันจะมา ช่วงสองทุ่มนะครับแต่ว่าเขาจะมาเป็นภาพเป็นวงจุดๆเนี่ยให้เราเดาเนี่ยไปตัว legend เนี่ย ตอนสิบโมงนะครับเห็นไหมเพราะว่าเอออะไรอะ เนี่ยคือตู้โรบินกับไอชอปเปอร์เนี่ยเป็นตัว legend ใช่ไหม มันก็เหลืออีกวันหนึ่งเนี่ยคือพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้เขามาแล้วใช่ไหม ตัวใหม่ก็จะมาแล้ว นั่นนะ โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับโซโลตัวนี้นะอันนี้ก็ต้องคุยอีกทีว่าตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับเลเวลแปดสิบนะครับผมคือ สู้โรเจอร์กับโอเด้งไหวไหมผมว่ามันก็พอสู้ได้ครับ แต่ว่าจะถามเรื่องแบบไปแบบบวกตรงๆเลยเนี่ยก็อาจจะแพ้ได้นะครับ คือเน้นระยะเน้นป่วนครับดอยเก่งๆเนี่ยก็อาจจะสู้ได้อยู่นะ เลลี่เนี่ยน่าจะเล่นได้นะณปัจจุบันเนี่ยเพราะว่า Perfect Dodge เขาจะทำให้ติดหมื่นนะ โอเคครับเดี๋ยวเรา ขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดตัวใหม่เป็นตัวที่ผมถูกใจเนี่ยผมอาจจะสุ่มนะครับผมเพราะว่าผมมีอยู่ เอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เพชรนะครับนะก็เกลือแหละอย่าอย่าอยากจะสุ่มก็อยากจะสุ่มแหละแต่ว่ากลัวเกลือเหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดตัวใหม่โดนใจจริงๆเนี่ยก็น่าจะสุ่มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบายครับ
だって神様この声を空へと羽ばたかせて誰とも違う。